เจสซี่วีนาตอบแล้วพร้อมกลับมาชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand หรือไม่ หลังหลายคนส่งเสียงเชียร์หนักลุ้นให้คว้ามงในปีต่อไป ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่เหล่าแฟนนางงามต่างเชียร์และรอลุ้นกันมาตลอดโดยในรอบตัดสิน Final Competition ได้จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานและมีการถ่ายทอดสดให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งก็ไม่พลิกโผ เพราะผลการตัดสินแอนโทเนียโพซิลผู้เข้าประกวดหมายเลข เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด เป็นผู้คว้ามงกุฎและสายสะพายไปครอบครอง และเตรียมพร้อมในการเป็นตัวแทนสาวไทยไปชิงมงกุฎระดับจักรวาล Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ประชันเพื่อนนางงามจากทั่วทุกมุมโลกในไม่ช้านี้ แอนโทเนียเปิดใจหลังคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครอง ของจริง นางแบบสาวข้อมงลงแอนโทเนียชาวเน็ตลั่นแม่นยิ่งกว่าหมอดู ขนลุกย้อนนาทีอาร์ตี้เปิดไพ่แอนโทเนียทำนายก่อนมงลง เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสาม เจสซี่วีนาลั่นไม่กลับมาชิงมงกุฎนางงาม ทางด้านสองนางงามผู้ครองตำแหน่ง top สาม อย่างรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเจสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์ และรองชนะเลิศอันดับสองวีนาปวีนาสิงห์ทกวานที่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งสุดแข็งแกร่งจากแฟนนางงามหลายคน ทั้งยังสร้างวินาทีลุ้นตัวโก่งและความดุเดือดบนเวทีในปีนี้แม้ทั้งคู่จะพลาดตำแหน่งชนะเลิศแต่ก็ทำได้ดีที่สุดและมีแฟนๆคอยให้กำลังใจอย่างมากมายสำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่จะกลับมาชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand ปีต่อไปหรือไม่นั้นเจสซี่และวีนาได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้อย่างชัดเจน เจสซี่สำหรับผลการประกวดครั้งนี้ไม่เสียดายเลยค่ะ ถือเป็นหนึ่งประสบการณ์ส่วนตัวถ้าเจสซี่ทำอะไรแล้วถ้ามันไม่ใช่ part ของเราหรือว่ามันฝืนกับใจเราในอนาคตถ้ามีโอกาสอะไรมาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางของเรา อันนี้เป็นทางของแอนเราก็รอ support แอนแล้ววันหนึ่งก็เชื่อว่าจะมี way ของเราค่ะวีนาพอใจมากในผลงานและทำได้ดีที่สุดแล้วก็สนุกในทุกๆวันค่ะรู้สึกว่าเป็นการจบบทบาทนางงามที่ดีรู้สึกว่ามันเป็นอีก part หนึ่งที่เราทำได้แล้วเราก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในการที่จะสร้างผลงานออกมาให้เหนือความคาดหมายในแต่ละวันเป็นความรู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยติดตามวีนาแล้วก็แอนในเส้นทางสู่เอลซัลวาดอร์ด้วยถึงแม้วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะได้แต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะท้อแท้หรือว่ายอมแพ้มันอาจจะมีหลายๆทางทางนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเราจริงๆลองมาสามรอบแล้วรู้แล้วแหละว่าไม่ใช่ way ของเราลองไปทำอย่างอื่นอาจจะมีอะไรที่เหมาะสมกับเราไม่ได้แขวนส้นสูงแต่อันนี้คือครั้งสุดท้ายของการประกวดนางงามแล้วเรียกว่าเป็นที่น่าเสียดายสำหรับแฟนนางงามหลายคนที่ตามลุ้นตามเชียร์ทั้งคู่มาโดยตลอดแต่เชื่อว่าเส้นทางหลังจากนี้ของพวกเธอจะต้องสดใสอย่างแน่นอน